คิงก่อนบ่ายโพสต์จัดเต็ม นักการเมืองไม่ใช่เทวดา ถ้าวิจารณ์ไม่ได้ ก็ไม่ต้องมาไหว้หาเสียง ต้องยอมรับว่าภายหลังการเสียชีวิตของน้าค่อมชวนชื่น ก็ทำให้ดาราตลกหลายคนออกมาเคลื่อนไหว กล่าววิจารณ์การทำงานของรัฐบาลมากขึ้น โดยเฉพาะในประเด็นจัดหาวัคซีนที่ล่าช้า ทั้งนุ้ยเชิญยิ้มที่ฟาดแรงจนสะดุ้ง แต่ถึงกระนั้น บางคนก็กลับถูกกระแสสวนกลับจนกลายเป็นดราม่าย่อมๆขึ้นทันทีล่าสุดวันที่ เจ็ด พฤษภาคม หกสี่ ในโลกโซเชียลต่างพากันแชร์โพสต์ของคิงก่อนบ่าย ซึ่งโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กณภัทรคิงก่อนบ่าย ชุ่มจิตตรี เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการเมือง โดยที่คิงบอกว่าถ้าการเมืองวิจารณ์ไม่ได้ ถึงวันเลือกตั้งเมื่อไหร่ ก็ไม่ต้องมาหาเสียงกับประชาชน เพราะนักการเมืองไม่ใช่เทวดา ตอนหาเสียงยกมือไหว้แทบทุกบ้าน ตอนเกิดปัญหาทำไมไม่มาหาทุกบ้านบ้างอย่างไรก็ตามก่อนที่ประเด็นนี้จะเลยเถิดไปไกล และถูกฝ่ายตรงข้ามโจมตีว่าชังชาติ ทางคิงก็ได้ออกมาประกาศจุดยืน หก ข้อ ดังนี้ หนึ่ง ตนไม่ชอบการทำงานของรัฐบาลที่ล่าช้า สอง ตนรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สาม ทำทุกอย่างให้เป็นบรรทัดฐาน เพราะเด็กรุ่นหลังคือคนที่จะสืบทอดต่อจากเรา สี่ ขอเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกคน ห้า ขอเป็นกำลังใจให้จิตอาสาทุกคน และ หก เป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยทุกคน หลังจากที่คิงได้โพสต์ออกไปก็มีคนมากดไลค์กันอย่างมากมาย ซึ่งหลายคนก็เห็นด้วยกับคิง และมองว่าในตอนนี้วัคซีนโควิดสำคัญที่สุด คนไทยต้องการเดินไปต่อข้างหน้า หลังจากที่ถูกแช่แข็งมานาน และการที่คนออกมาวิจารณ์ก็เพื่อกระตุ้นรัฐบาลให้ทำงานให้ดีขึ้น เพื่อผลประโยชน์ของทุกคนในชาติ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ